สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุน สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของประจำเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ประจำปี 2568 ของชาวราศีเมถุนนะฮะ เป็นการทำนายชะตาโดยรวมนะครับผม มา เรามาเริ่มกันที่การงานก่อนเลย ท่านจะมีปัญหาเรื่อง ให้ขบคิดในเรื่องการงานนะฮะ เยอะมากเลย รวมทั้ง จะว่ายังไงดี จะว่า ปัญหามันมาจากหลายทางเลยครับ ไม่ว่าท่านที่ทำงานประจำหรือว่าท่านที่ทำงานอิสระนะฮะ มีเงินหมุนไม่ทันหรือว่า มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรก็ตามขอให้ท่านปล่อยวางครับ ไพ่แนะนำให้ท่านปล่อยวางใจเย็นๆครับ ค่อยๆคิดปล่อยวางใจเย็นๆ ทุกอย่างแก้ไขได้ แต่มันจะค่อยๆแก้ไขไปเป็นเปลาะๆนะฮะ มันจะไม่ได้แก้แบบตู้มจบนะครับ มันจะค่อยๆแก้ไปแม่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 ไปเรื่อยๆ ทีละช็อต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  แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มันก็ยังแก้ไขได้ไม่สมบูรณ์ มันก็ยังติดขัดอยู่ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆแล้วกันนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆแก้ไขปัญหาไปครับ ปัญหามีไว้แก้ครับ ไม่ต้องห่วงฮะ เราค่อยๆแก้ไขไป ใจเย็นๆ มา เรามาต่อที่การเงิน ผมว่ามันสืบเนื่องมาจากการงานของท่านแน่เลย การเงินช่วงนี้ท่านจะติดขัดพอสมควร อาจจะต้องหยิบยืมคนอื่นบ้าง หรือว่า อาจจะมีคนอื่นมาหยิบยืม ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะฮะ เพราะว่านี้เป็นดวงโดยรวมนะฮะ อันนี้ อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านระวังไว้ละกัน เรื่องหยิบยืมเงินเนี่ย ถ้าใครมาหยิบยืมอย่าให้นะครับ ไม่ได้คืนแน่นอนครับ ปัญหาการเงินของท่านเนี่ย มันยังติดขัดพอสมควร ติดขัดเยอะเลย ขอให้พยายามหาทางออกฮะ ทางออกมันมีทางออกครับ แต่ว่า จะออกทางใดนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ ว่าจะไปออกทางไหน จะไปออกยังไง บางคนอาจจะ ยืมแฟนมาก่อนหรือว่า ยืมเพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ย ผมก็ ทำนายยาก เพราะว่ามันขึ้นทั้งมันขึ้นเรื่องการหยิบยืมเงินแล้วก็ ไพ่ของ คนรอบข้างที่ให้การช่วยเหลือเรา แต่ว่ามันไม่เคลียร์นะครับ มันไม่จบ มันจะเคลียร์ได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่จบ โอ้ชาวมิถุนเดือนนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสองเรื่องละ ขอให้ความรักดีๆแล้วกัน ดีแต่ดีไม่สุด มา เรามาที่คนมีคู่กันก่อนคนที่แต่งงานแล้วนะครับ อาจจะได้มีการเดินทางไปเที่ยวกัน ไป พักผ่อนอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่า ก็จะใช้เงินใช้ทองไปพอสมควร ซึ่งเนี่ยมันโยงมาละกับเรื่องการเงินกับการงานเมื่อกี้นี้มันโยงมาละ ท่านอาจจะเที่ยวแต่ว่าท่านก็เสียเงินน่ะแต่ว่า ถามว่าได้รับความสุขไหมมันก็ได้รับความสุขผมว่า เที่ยวให้พอดีแล้วกัน หรือว่าซื้อของขวัญให้กันอะไรเงี้ยหรือว่าพากันไปกินข้าวอะไรเงี้ย เอาให้มันพอดีพอดีครับ ท่านมีเงิน แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็เสียเงินอ่ะ มันก็ อาจจะมาเสียใจที่หลังว่าเฮ้ยเราเที่ยวเกินตัวไปหน่อยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เราซื้อของขวัญเกินตัวไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ขอให้ safe ไว้หน่อยละกัน ส่วนสำหรับ ท่านที่ โสดหรือว่ามีคนคุยอยู่ สายฝอร้องเย่ได้เลยครับ จะมีชาวต่างชาติเข้ามาให้ท่านได้ พบเจอได้คุย ได้ทำความรู้จักกัน แต่ว่าให้ดูกันไปก่อนนะ เขามาดีนะเขามาดีเลยแหละแต่ว่า อาจจะไม่ถูกใจท่านสักเท่าไหร่นักก็ ขอให้ท่าน ไตร่ตรองเก็บไว้เป็นตัวเลือกว่า เขาจะโอเคกับเราไหมเขาจะผ่านไหมผ่านเกณฑ์เราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งดูแล้วก็ ท่านที่ยังไม่มีคนคุยก็จะมีคนคุยเข้ามา ท่านที่มีคนคุยอยู่แล้ว ก็จะมีคนคุยเข้ามาอีก แล้วก็ เกณฑ์การเดินทางของท่านน่ะมีเยอะ ท่านอาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆจากการเดินทางครับ ก็ขอให้ลองดูแล้วกันว่ายังไงท่านอาจจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเจอคนโน้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยหรือว่า มีพ่อสื่อแม่ชักแนะนำเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า ท่านจะมีความสุขแหละแต่ว่าท่านยังไม่ตกลงปรงใจในเดือนนี้หรอกว่า ท่านจะเอายังไง แต่ว่าก็คุยกันไปก่อนเนาะ ใจเย็น ค่อยๆไป มาที่เรื่องสุขภาพ ผมห่วงเรื่องเดียวจริงๆเลยเรื่องฝุ่นเนี่ย เพราะผมเห็นสภาพแล้วโหแย่จริง มา นั่นไง โอ้สุขภาพท่าน ระวังอย่างแรงเลยนะฮะเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทาง ระวังให้หนัก แล้วก็ เนี่ยเมื่อกี้ผมบ่นเรื่องฝุ่นเนี่ย มันมีแววละ มีแววว่า ท่านอาจจะมีปัญหา เรื่องระบบทางเดินหายใจเรื่องระบบเลือดระบบศีรษะ ปวดหัวความดัน อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ระวังให้ดีเรื่องการเดินทางมีสติครับขอให้มีสติ ซึ่งถ้าท่านระวังตัว ได้ดี ท่านก็จะปลอดภัยครับเพราะว่ามันยังมี The Star มาค้ำอยู่ The Star มา ในช่วงนี้ถือว่า ท่านยังไม่ได้เลวร้ายสักทีเดียวถึงแม้จะมีทั้ง Death ทั้ง Hangman ซึ่งโอเคครับ ไพ่ใหญ่ขึ้น4ใบเลยแสดงว่า เป็นเรื่องใหญ่ น่ากลัวเหมือนกัน แต่ก็ขอให้ระวังไว้แล้วกันครับระวังระวังไว้ ระวัง ถ้าท่านระวังตัวดีท่านจะผ่านพ้นมันไปได้ครับ มาเรามาที่บทสรุปของท่านในเดือนนี้โอ้โหท่านเป็นราศีที่เหนื่อยนะในเดือนนี้ มา โอเค เหนื่อยจริงๆแล้วครับ ท่าน ขอให้ท่าน ปรับ mindset ต่างๆนานานะฮะ ไม่ว่าท่านจะพบปัญหาเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตท่านเนี่ย ปรับตัว ไหลไปตามน้ำบ้าง หรือว่า ปรับจูนกับปัญหาที่เข้ามาครับ พยายามสร้างความคิดใหม่ๆ สร้างไอเดียใหม่ๆขึ้นมาเพื่อหาทางออกครับ ซึ่งทางออกเนี่ยมันค่อนข้างจะตันนะ แต่ว่าก็ขอให้ หาทางออกแล้วกัน คิดให้คิดให้ปรับตัวครับ หาทางออก เพราะโดยรวมแล้วเนี่ยท่านจบด้วย10ดาบเลยเนี่ย แสดงว่าเดือนนี้ท่าน พบอุปสรรค หนักหนาเลยล่ะ หนักเลยครับ เรื่องอุบัติเหตุเนี่ย ผมเลยอยาก ให้ระวังมาก เพราะเมื่อกี้ดูไปเนี่ย Major Arcana ขึ้น4ใบเลย มันเตือนหนักมาก เตือนหนักจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้ครับ เพราะว่า10ดาบเนี่ย มันหมายถึงท่านสามารถเข้าโรงพยาบาล ล้มหมอนนอนเสื่อผ่าตรงผ่าตัดเลยนะ มันถึงขั้นนั้นเลย อาจจะมีบาดเจ็บรุนแรงเลยก็ได้ ก็ขอให้ระวังตัวนะครับ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังครับ แล้วก็ค่อยๆคิด หาทางออกไปเรื่อยๆครับ แก้ปัญหาไปทีละเปลาะครับ แล้วก็ท่านจะผ่านพ้นมันไปได้ครับ โดยที่ทุลักทุเลหน่อย ไม่สบายเสียทีเดียวครับ โอเคครับสำหรับชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ